เป็นจังใดพี่น้องครับแฟนเพลงที่อยู่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับคืนที่ผ่านมานะครับหมอลำใจเกินร้อยของเฮาครับ สำหรับบอสบอยและซ้อแอน ถือว่าได้ฟินสุดๆนะครับ บรรยากาศพี่น้องเฮาอุ้ยหลายคักอีหลีนะครับเต็มไปเบิดเลย จะว่าสิไปหม่องไหนย่างเข้าไปหม่องไหนบ่มีหม่องย่างนะครับบ่ซื่อๆหม่องยองนะครับ หม่องสิไปนั่งฮอดก็บ่มีเพราะว่าคนหลายครับแฟนคลับนี่ เนืองแน่นนะครับ ก็ มีหลายคู่ที่ไป แสดงบนเวทีกันนะครับสำหรับนุ่นก็ไปนะครับสำหรับท่องเบทับถนนนี่ก็คู่รักหวานอีกคู่หนึ่งนะครับที่เพิ่งจัดงานแต่งงาน บ่ทันโดนนะครับแต่ว่าฉากที่ มักคักล่ะครับซ้อแอนกับบอสบอยก็ได้แสดงบทบาทถือว่านี่ก็คือคู่รักนะครับเพิ่นก็กอดกัน ผู้ใดบ่ต้องมาดราม่านะครับนั่นคือ เพิ่นก็เป็นคู่รักกันจริงๆบ่ต้องมา ว่าแสดงเกิน คือน้องยูกิกับ คุณนก พงศกรอย่าสามารถดราม่าเป็นอันขาดครับผมเพราะว่ามันอันนี้มันอาจสิแตกต่างกันจักน้อยน้องยูกิก็สิเด็กเนาะอันนี้เพิ่นผู้ใหญ่นะครับมักกันสิแต่งงานกันเพิ่นสิ เดี๋ยวคงสิบ่โดนมั้งครับผมว่าน่าสิมีข่าวดี ให้แฟนคลับเฮา ได้แสดงความยินดีนะครับ ฉากเนาะครับโอ้ฉาก หยอกกันทั้งเสียนะครับมันก็กุกกิกพ่อน่ารักพ่องามนะครับ บอสบอยก็แสดงเต็มที่นี่ก็เลยครับความรักมันก็เฮ็ดให้ หวานชื่นแสดงออกมาได้บ่ว่า ให้มันสมบทบาทนะครับว่าเป็นบทบาทนี่คือเรื่องจริงนะครับ มีจังหวะหนึ่งที่ บอสบอยอุ้มซ้อแอนโอ้ยอันนี้แฮงว่ามันฟินธรรมดาล่ะครับคักกว่านั้นเลย โอ้ เพิ่นก็กอดข้อกันร้องเพลง ผมก็ว่ามันเหมาะสมกันคักอยู่นะครับบอสบอยนี่ลอยเลยครับลอยหลี บอสบอยนี่ส่วนซ้อแอนก็คือกันนะครับ ผู้งามคักเลยครับ หุ่นก็ดี โอ้มันจะเป็นสมกันเนาะครับเนาะ หรือว่าพี่น้องเฮาคิดว่าจังไดครับ เฮ็ดจังไดมันก็ดูดีแหละครับ เคลิ้มคักเคลิ้มดีครับนี่ละครั้งนี้รู้สึกว่าสิ ถึงเวทีกะใหญ่ คนกะหลายคักหลายดีไหมครับ โอ้ยคนจังไดหลายคักหลายดีเลยระบบแสงสีเสียงนี่โอ้ยเต็มคักเต็มนี่เต็มพิกัดคักเนาะครับ นี่จะ เป็นแต่อยากไปเบิ่งคักอีกคักอยู่ดอกครับจัดสุปีแห่งดีครับ โอ้ยเอื้อนไปเนี่ยนะ อยู่ไกลปานใดก็ไปเบิ่งครับ บ่ว่าตาสิเป็นแดนเซอร์ตัวเจ้าของนะครับของคุณแอนก็ยัง เขินแทนครับ บ่อยากว่าดอกครับซ้ำเด็กน้อยนะครับ ผมว่านะครับน่าจะเป็นคู่ฮอตตอนนี้ถือว่า มาแรงที่สุดก็ว่าได้นะครับ สำหรับบอสบอยกับซ้อแอน เพิ่นก็สิมีความสุขหรอกครับมีแฟนคลับอย่างเฮาคนไปเบิ่งล้นหลามนะครับ หลายอีหลีครับ จังซี่ก็สิเป็นตาภาคภูมิใจนะครับ ในโตเจ้าของที่ แฟนคลับ หลายขนาดนี้ มีแต่ผู้สนับสนุนเนาะครับ งานเพิ่นก็หลายนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่เลยครับงานหลายนี่ บ่มีเวลาฮอดพักผ่อนเลยครับ ก็เข้าใจอยู่นะครับพักผ่อนเทิงรถ นี่แหละครับ เพราะว่างานนี่ มีเกือบทุกมื้อ หรือว่าสิทุกมื้อก็ว่าได้ครับนอกจากสิบอกว่าขอหยุดพักเอง นั่นแหละครับงานมันหลายๆ แต่ว่าก็อยากให้ บอสบอยกับซ้อแอน รักษาสุขภาพในเด้อครับ ก็ นี่บอกด้วยความ เป็นห่วงของแฟนคลับคนหนึ่งนะครับ ก็บอกผ่านทางนี้นะครับบ่ กล้าไปบอกหน้าเวทีหรอกครับเพราะว่ามันเข้าไปบ่ได้ครับคนหลายๆจักสิไปบอกจั่งใดก็บอกผ่าน เสียงไปจั่งซี้ล่ะครับหาแฟนคลับผู้ใด ได้ยินก็ ซอยบอกต่อๆให้เพิ่นได้รับรู้นะเด้อครับว่า ช่องของเฮานี่ก็มีความเป็นห่วงเพิ่นอยู่ครับ ใส่เสียงก็ใส่ตลอดเสมอเนาะครับ มันก็ต้อง ดูแลสุขภาพตัวเจ้าของให้ดีนำเนาะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับเสียวน้ำผึ้งนะครับเดือน5ที่มีอยู่นี่เอาไปฝากเพิ่นอยู่แล้วครับ ให้เพิ่นกินใส่บักนาวเพิ่มพลังของเสียงนะครับ ให้มันเสียงแจ๋วอยู่หั่นล่ะครับ ร้องคักหลายมันก็ เสียงนะครับมันสิร้องทรงพลังมันก็ใส่เสียงตลอดเนาะครับเนาะ เส้นเสียงเนี่ยมันบางเทียมันทำให้ใส่หลายๆมันก็สิเฮ็ดให้แหบไปแห้งเนาะครับแต่ว่ากินน้ำบักนาวผสมน้ำผึ้งไปมันอาจสิ ดีขึ้นเฮ็ดให้เสียงนุ่มนะครับเสียงนุ่มนวล อย่างคักเลยล่ะครับ ครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามนะครับผมก็ มีรูปภาพสิเอามา ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งความหวาน ความฟิน เบิ่งจนเคลิ้มเนาะครับ สำหรับงานอยู่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับให้พี่ให้น้องเฮา ได้เห็นกันนะครับแต่ว่า รูปภาพนี้ก็อาจสิเห็นมาก่อนล่ะครับแต่ว่าก็เบิ่งอีกก็ได้นะครับ หรือว่าเก็บไว้ก็ได้ครับ ในความฟินของ บอสบอยและซ้อแอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับฟังถ้ามีข่าวอีหยังผมก็สิแจ้งในทางนี้นะครับผมครับขอบคุณครับ